พวกแก้วแมวเหมียวเลยนะครับคุณโรงคุณนุ้ย
แล้วเนี่ยนะเวลามีการแข่งขันพวกยิงหนังกระติกยิงยางวงต้องจตุรงค์เขาต้องอยู่ด้วยนะเขาแชมป์นะเขาเซียนนะเนี่ย
ใช่
ไม่แต่ต้องบอกเลยนะแชมป์ของเราเนี่ยเขาเก่งหลายอย่างนะ
ใช่
จริงๆแล้วเขาไม่ได้มาแข่งยิงแข่งอะไรเลยเขาเห็นว่าหนังกระติกเนี่ยคนนู้นก็ยิงคนนี้ก็ยิง
เขาไปฝึกซ้อม
ไปฝึก
ไอ้แสดงว่าการฝึกซ้อมนี่สิ่งสำคัญ
นี่ เดี๋ยวเขาจะไปซ้อมไอ้นี่นะที่
ใช่ ไอ้โหนตัวตรง
โหนตัวตรงแล้วก็ที่
จะได้ป่ะอันนั้นต้องใช้ความแข็งแรงนะ
เขาบอกว่าเขาทำได้อ่ะ
เดี๋ยวของผมบ้างนะครับวันนี้
อะไรอะวันนี้อะไรของคุณ
มีจดหมายมา
อันนี้ ชุมชนเคยมีชุมชนคนเสียงเหมือนนะจำได้ไหม
ใช่
ฮะ
อันนี้มาง่ายๆเลยอะไรมา
เขา
แฟนทอม
แฟนทอมคนเสียงเหมือน
คนเสียงเหมือนคุยกับเขาเองเลย
ชุมชนคนเสียงเหมือนนี่ก็มาจากโคราชเหมือนกันอันนี้ก็คุณจีรพงษ์ชาญสูงเนินนี่มาจากโคราชเหมือนกัน
ใช่
ครับ
เขาบอกเขาส่งนักร้องมาเนี่ยนะฮะ
เสียงเหมือนครับ
ไปหานักร้องที่เสียงเหมือนนักร้องลูกทุ่งสมัยเนี้ย
แล้วมารวมวง
หรือสมัยก่อนอย่างเงี้ยเอามารวมกัน
อ๋อ
จะมาโชว์ในรายการของเรา
ครับ
ไปพบกับหัวหน้าวงเขาก่อนดีกว่านะครับเข้ามาแล้วนะครับวันนี้คุณจีรพงษ์ชาญสูงเนินครับ
เป็นชาวโคราชโดยกำเนิดว่าอย่างนั้น
ครับ
นะฮะจะเรียกว่าอะไรดีมีชื่อเล่นไหมครับ
ครับ แฟนทอมครับแฟนทอมแฟน
แฟนทอมทอมแฟนทอมคือจะมันเริ่มต้นจากอะไรเป็นวงดนตรีหรือเป็นอะไรยังไงฮะ
โอ้ชื่อเล่น แฟน ซื้อเครื่องดนตรีให้ครับ
แฟน อ๋อ เริ่มต้นจากว่าแฟนซื้อเครื่องดนตรีให้
แล้วท่อมอ่ะ
ทอมชื่อเล่นผมครับ
ทอมนี่ชื่อเขา
อ๋อ
อ๋อวงแฟนทอมอ่ะแฟนทอมวงแฟนไอ้ทอมอ่ะ วงของแฟนไอ้ทอมอ๋อ เข้าใจเนาะ
คือแฟนซื้อเครื่องดนตรีให้ทอม
แฟนซื้อเครื่องดนตรีให้แล้วทุกปกติในตอนนี้ทำอาชีพอะไร
ทำงานเทศบาลตำบลโคกวด
ทำงานเทศบาล
ครับเก็บขยะ
หน้าที่
ชีวภาพ
เก็บฮะอะไรนะ
เก็บขยะชีวภาพ
เก็บขยะชีวภาพ
เก็บขยะชีวภาพคือเก็บขยะเดี๋ยวก่อนเก็บขยะชีวภาพ
เมื่อกี้นึกว่าเก็บขยะกับขี้ตะภาพ อ๋อชีวภาพ
ชีวภาพ
ครับ
เก็บขยะชีวภาพอันนี้
หมายถึงว่า
ขออนุญาตพูดภาษาโคราชก็เป็นเสียงสำเนียงโคราชเสียง
เอาเลยเอาเลย
เก็บขยะ
โคราช ทีนี้คุณมาทำวงแฟนทอมนี่เป็นวงอะไรแล้วเห็นบอกเป็นวงอิเล็กโทน
หน่วยโทนครับ
อันนี้คือเป็นถือเป็นอาชีพเสริมเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อแล้วไอ้พวกนักร้องเสียงเหมือนที่อยู่ในวงคุณนี่ไปหาไปได้มาจากไหน
ผมจะส่วนใหญ่จะจ้างประกวดร้องเพลงตามงานวัดงานต่างๆ
อ๋อจัดประกวดร้องเพลงงานวัด
จัดประกวดร้องเพลงงานวัด
คุณเป็นคนจัดด้วย
ครับ
วงแฟนทอมเราจัดว่างั้น
ครับครับ
อ๋อ
แล้วก็ติ๊กว่าเสียงคนนี้เหมือนของใคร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 
แล้วก็อ๋อ
ครับ
แล้วก็จดไว้
แล้ว
ครับ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ตอนนี้มีใครบ้าง
ตอนนี้
มีเบิร์ด
โอ้
มีเบิร์ด
มีเสก
โอ้
มีตูน
โหนี่หาได้หมดแล้วเหรอ
มีแอดเปล่าครับยังหาไม่ได้ครับ
เสียงพวกนี้หายาก
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แล้วที่คุณหาได้ที่มาวันนี้น่ะมีใครบ้าง
ตอนนี้มีใครบ้าง
มีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับ มีเพลิน
มีเพิร์พรมแดนเนี่ย
ครับเพลินแดนชายเมืองสิงห์
จากสิงห์
โอ้นักร้องวัยรุ่นนั้นเลย
ชายเมืองสิงห์สอนเพชรสอนสุพรรณ
โอ้โห กำลังแรกแย้ม
อันนี้เสียงมีเอกลักษณ์
สิรินยาสิริน
สิริน
ทานิยากร
ไอ้ที่หายากๆเขากลับหามาได้
สิ่งของที่คุณอยากได้สิ่งของที่คุณอยากได้
คือกองกับไม้ลอกกองครับ
มูลค่าประมาณ 15,000 นะโอเคครับกองชุดครับกองชุด
ครับ
อ๋อนี่ไงไอ้ไม้เอาไม้จ่อนะจ่อกับกลองจ่อกลองได้เกินกว่า70คะแนนเขาได้กลองกับชุดไม้ลอกกลองเนี่ย
ครับ ก็ครับ
ไปถ้าต่ำกว่า70คะแนนครับ
นี่ครับ เป็นชุดเล็ก เป็นชุดเล็ก
อันนี้ไม่ต้องเอาไม้มาล่อ
อันนี้ไม่ต้องล่อเลย
โอเคอันนี้ไปเตรียมตัวครับเตรียมตัวใช่ไหมเนี่ยแล้วแต่เอาพวกเราขอไปเก็บก่อนขอไปเก็บก่อน
โอเค เตรียมตัวครับเตรียมตัว
เดี๋ยวเชิญทางนู้น
อยู่นี่อยู่นี่ครับ ชุมชนคนเสียงเหมือนเลยนะ คือเขามีนักร้องคือมันมีสองอย่าง
ครับ
ลักษณะคือก๊อปปี้โชว์อันนี้ร้องเสียงอาจจะไม่เหมือนมากเท่าไหร่แต่ลีลาแล้วก็การแต่งตัวหรืออะไรอาจจะเหมือน
เหมือน
นี่เรียกว่าก๊อปปี้โชว์ถูกไหมฮะบางก๊อปปี้โชว์ก็เสียงเหมือนด้วยแต่งตัวเหมือนด้วยแต่อันนี้ชุมชนลักษณะของชุมชนคนเสียงเหมือนหรือแฟนทอมคนเสียงเหมือนนี่จะเป็นลักษณะ
เป็นแบบบ้านๆบ้านๆ
เสียงเหมือน
เสียงอย่างเดียวไม่มีหน้าไม่เหมือนหรอก
เอาพบเลยแล้วกันครับแฟนทอมคนเสียงเหมือน
ครับ10 นิ้วน้อยๆของทีมงานแฟนคอมคนเสียงเหมือนครับวันนี้ขอกราบคารวะมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการเกมพันหน้าแล้วก็ให้เกียรติกับทีมงานแฟนทอมคนเสียงเหมือนครับวันนี้ทีมงานแฟนทอมคนเสียงเหมือนครับได้นำนักร้องเสียงเหมือนมานำเสนอให้กับแขกผู้มีเกียรติได้รับฟังและรับชมกันครับวันนี้มาพบกับเสียงเหมือนท่านแรกครับคุณพ่อชายเมืองสิงห์ครับ
แม่ยอดยาดี อยากเป็นเศรษฐีหรือถึงให้มีแฟนใหม่ แม่เจ้าคนสวย โหรวยกันใหญ่ ขันมาของใคร ชื่นอกชื่นใจใครนอเบิกบาน พี่จนเงินทอง ขาดคนแลมองโทเจ้าเนื้อทองเดินผ่าน น้องเบื่อพี่แล้ว น้องแก้วดวงมานเสียสัตว์สาบานเสียสัตว์สาบานจึงพันเปลี่ยนใจ ขอบคุณครับผมครับ
แม่ ก็ถือว่าเหมือนใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับเงาเสียงของอาชายเมืองสิงห์แต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับยังมีเงาเสียงของศิลปินอีกเพียบเดี๋ยวให้กลับมาชมกันครับ